อะไรเอ่ยแบบนี้ ไฟ แปด ยี่สิบห้าหรอก แปด แมงหวี่ก็เยอะ ถุงเนาะ
ใส่แก้ว
ใส่แก้วนะ ร้านไก่เปิดสายนึกว่าปิด
เอามันมันนะ เอามันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรากินแต่ข้าวเหนียวมันง่วงตอนเช้าอ่ะ
เออ จะกินกาแฟไปยังไม่วัดเลยเหมือนเราไม่อยู่
ไม่ไม่วะแค่ เอาไปกินแทนน้ำเฉย
อืมเคยกินแต่กินให้มันดีเฉย
ๆมันก็ไม่ดีดหรอกกินแค่ให้รู้ว่าเออมันอยากกินอะไรเย็นๆเฉยๆใช่
ไม่ได้เรากินให้มันสดชื่นถ้าไม่ได้กินไม่สดชื่นนะ
แต่ถามว่าหลับก็หลับคือเก่าวันแบบ
ยิ่งง่วงไม่ง่วง ยิ่งเงียบๆไปไม่มีคนคุยสักหน่อยนะอู้ช่องเสร็จจะหลับ หลับดีแท้ๆช่วงนี้อากาศดี
วันนี้ต้องวันนี้มีลูกน้อยเลี้ยงอยู่
สบาย
วันนี้มีลูกน้อยมาเลี้ยงอยู่ในกระเป๋า เออเออ
แอบเข้ามา
ลูกน้อยลูกน้อยมีคนเลี้ยง
หมาแมว อืมน่าจะได้ยิน
ตัวเล็กแต่เช้า
โอ้โหผิดปกติมาก
เมื่อวานไม่อยู่เหรอมาเห็น
เมื่อวานไปบ้านย่า
นะ
เมื่อวานไปบ้านย่า แปดโมงครึ่งอ่ะบอกว่า เดี๋ยวแม่มิกมาสายๆเขาดูไม่เจอเพราะว่าอยู่ได้แอมมา
มาสองรอบรอบเที่ยงก็มาอ้าว
กลับมาบ่ายสอง
แล้วบอกเอ้าสรุปแกแกขายไม่ได้แต่ว่าถ้าปิดถ้าปิดถ้าปิดเลยตรงนี้ก็ไม่ปิดนะ
ขายขายตอนเช้า ใช่เออขอตังค์แม่เขาไม่ใช่นี่ เออก็เลยไป ไปแล้วไปคุยไปคุย คุยแกกลับมาลูกสามโมงมาถึงนี่นักเรียนเลิกพอดีอ่ะ
แล้วบอกว่า เอ้า เดี๋ยวตอนเที่ยงเนาะบอกพ่อด้วยว่าบอกพ่อมิกเดี๋ยวเขาออกไปก่อนนะแกเผื่อแกมาเปิดแล้ว
ไม่ หยุดนะเมื่อวานนี้เจ้าพ่อมิกก็หยุดไหม
ไม่หยุดค่ะ
ทำไม
เข้าเช้าปกติ
เขามีกะไหม
ไม่มีของ
ไม่ดี
ของพ่อไม่มีแต่ของคนอื่น
มีเวลาไปไหนมาไหนเออไอ้มงคลมันก็มีกะนี่ใช่เหรอ เขาทำอยู่ด้วยกันนั่นแหละพ่อมีเขาเป็นหัวหน้าไหม ดีนะพี่น้องทำงานอยู่ด้วยกันได้ อืม
แต่ก่อนหนูก็อยู่นะ
นะ
แต่ก่อนหนูก็อยู่
ใช่บางทีเขาไม่คิดเยอะเหมือนเราแล้วเขายังไงก็ได้ เออพี่เหมือนกันทำงานเป็นไม่ได้ รอเศรษฐกิจดีๆเดี๋ยวเขาให้เงินทางบัตรคนจนน่ะเขาให้เป็นเงินสดเลยนะ โกกับชาเย็น
ก็
อืม
เห็นที่เขาบอกว่า พี่เขาเองก็อยากจะอยากกินเหมือนกันก็เลยจะซื้อมาเผื่อ
อืมกินอะไรไม่รู้ไอ้นั่น ชาเย็นเหรอใช่ไหม โกโก้เย็นชาเย็นโกโก้ปั่น
เห็นพี่เขาสั่งตลอดเลย จะมานะจะมาซื้ออะไรนะน่าจะอยากกลับมาซื้ออันนี้ก็เลยมาตัดผมก็เลยเลยมาด้วย
ผมบ้านนี้อ่ะ
ก็อยากมาซื้ออยู่แต่ว่ามันไม่มีตัว
เออไม่ค่อยได้อยู่อ่ะ
เอาไปข้างนอกก่อน
เออ อยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมง อยู่ได้นานเหมือนกันนะเนี่ย กลับบ้านบ้างป่ะเนี่ย
ยังไม่ได้กลับเลย
ตั้งแต่มาเนี่ยโอ้ ไม่คิดถึงบ้านเลยไง
ไม่ถึง
เออ กลับไม่ถูกอีกบ้านเจ้าของจำไม่ได้อีกไปที่ไหน
ว่า
จำได้ไหม
ก็จำได้ว่าต้องกลับจังหวัดไหนแต่ทางกลับบ้านนี่คือต้องให้แม่มารับ
อยู่เป็นเผ่าหรือเป็นอะไร
เป็นคนเหมือน
ชนชนกลุ่ม ของอะไร
เหรียญ
กะเหรี่ยง กะเหรี่ยงอาขาย้ออยู่ใกล้กันนะ อาขาอยู่เชียงราย อาขาย้ออยู่เชียงราย
ค่ะ
มันก็อยู่โซนๆกันนะใกล้ๆกันนะ รู้จักไหมอาขา รู้จักอาขาไหมเผ่าอาขาชนกลุ่มอาขาสวยนะ
รู้จัก
มีแต่สวยนะชนชนเผ่าเนี่ย อาขาย้อมีแต่สวยๆเห็นเขาทำไอ้นี่กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงก็สวยกะเหรี่ยงก็มี ผิวดี คนเหนือ ห้าสิบแปดสิบบาท สาม
ขายดีไหมคะ
ไม่มีเหรอช่วงนี้เงียบๆอยู่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็อยู่กับลูกค้าประจำไป พอได้อึ๊บ โอ้โห ยี่สิบ จ้า